สวัสดีค่ะท่านผู้ชมก็มาพบกับ แอดปู่ย่าเก้าเจ็ดมารวยนะคะวันนี้ช่องปู่ย่าเก้าเจ็ดมารวยนะคะเราจะมาดูหวยฮานอยของวันที่ ยี่สิบ เมษายน หกสี่ ขอฝากกดติดตามช่องแอดปู่ย่าเก้าเจ็ดมารวยด้วยนะคะ อขอให้รวยๆเฮงๆปังๆขอจากปู่สมเฝ้าทรัพย์แห่งบ้านบุญนคราชนะคะเราจะมาดูตัวเลขกันวันนี้เนาะ เราจะมาดูตัวเลขกันนะคะบางวันก็ยังเป็นตัวเดิมก็ต้องลงตัวเดิมให้นะคะวันนี้ได้มาสอง สอง หนึ่งนะคะแล้วก็ห้า หนึ่ง หนึ่ง ห้า และก็หก หนึ่ง หนึ่ง หกจะตัดเล่นเป็นสอง ห้า ห้า สอง หนึ่ง สอง สอง หนึ่ง หก หนึ่ง หนึ่ง หก ห้า หก หก ห้า หก กับเก้าตัวเดียวกันนะคะหรือจะเป็นเบิ้ลสอง สองหรือจะเป็นเบิ้ลหนึ่ง หนึ่งนะคะ ฟังให้จบคลิปนะคะจากปู่ซ่องปู่ย่าเก้าเจ็ดมารวยนะคะ ฟังให้จบคลิปนะคะแล้วจะได้โชคลาภฝากกดติดตามให้ช่องปู่ย่าเก้าเจ็ดมารวยเพื่อจะได้เป็นสะพานบุญหนึ่งการกดติดตามคือหนึ่งสะพานบุญหนึ่งกำลังใจนะคะ แชร์ต่อๆกันไปด้วยนะคะขอฝาก ความเมตตาทุกๆคนที่เข้ามาติดตามแล้วก็มา เอาแนวทางโชคลาภในวันที่ ของช่อง เอส เก้าเจ็ด มารวย ปู่ย่าเก้าเจ็ดมารวยด้วยนะคะจะตัดเล่นเป็นสองห้าห้าสองหรือจะเป็นสองสองหกหนึ่งหนึ่งหกหรือจะเป็นห้าหกหกห้าเก้าห้าห้าเก้าหรือจะเป็นสองหนึ่งหนึ่งสองหรือจะเป็นสองสองหนึ่งหรือจะเป็นห้าหนึ่งหก หกหนึ่งห้าหรือจะเป็นสองหก สองหนึ่งหกหรือเป็นสองหนึ่งห้า สองห้าหนึ่งก็ได้นะคะ ขอจากบ้านบุญนคราชปู่ย่าแห่งสัทธาธรรมบ้านเลขที่ เก้าสิบเจ็ดทับห้า อ่าและก็เลขรถยนต์ เจ็ดเก้าสี่เลขรถเล็กหนึ่งสามหนึ่งเก้านะคะเมื่อวานนี้เข้าไปที่หนึ่งสามหนึ่งเนาะวันนี้นะคะขอจากปู่โสมเฝ้าทรัพย์แห่งบ้านบุญนคราชนะคะจะเป็นสองห้าห้าสอง หนึ่งสองสองหนึ่ง หกหนึ่งหนึ่งหก ห้าหกหกห้า หกกับเก้าตัวเดียวกันนะคะหนึ่งกับเจ็ดถ้าเป็นเบิ้ลหนึ่งกับเจ็ดตัวเดียวกันนะคะ สองกับห้าตัวเดียวกันนะคะจะเล่นเป็นสองสอง หนึ่งหนึ่ง ห้าหกหกห้า เก้าห้าห้าเก้าตัดสลับไปมาไขว้ไปไขว้มาด้วยนะคะขอให้รวยๆเฮงๆปังๆนะคะวันนี้วันที่ยี่สิบเมษายนปีหกสี่จากช่องปู่ย่าเก้าเจ็ดมารวยนะคะมีแนวทางหวยทุกหวยน้อยทุกน้อยให้นะคะและก็รัฐบาลไทยให้ออมสินธกส ให้เป็นแนวทางสะพานบุญทำด้วยบารมีของเจ้าปู่ศรีสุโธเจ้าย่าศรีปทุมมาปู่ย่าแห่งบ้านบุญนคราชทุกๆพระองค์ และก็ขอจากปู่สมเฝ้าทรัพย์เจ้าย่าจินอ่าเจ้าย่าจินดามณีศรีปทุมมานาคินีปังฝั่งลาวนะคะ จะเป็นเบิ้ลหนึ่งหนึ่งหรือจะเป็นเบิ้ลเจ็ดเจ็ดหรือจะเป็นเบิ้ลสองสองหรือจะเป็นเบิ้ลห้าห้าห้าหกหกห้า เก้าห้าห้าเก้าหนึ่งหนึ่งสองสองห้าอ่าแล้วก็สองหนึ่งหนึ่งสองนะคะ หรือจะเป็นสองหกหกสองก็ได้นะคะ ขอให้รวยๆเฮงๆปังๆนะคะ